มวนต้อจากนีเป e to <Yeah. S 2> ็น e ต้นไปเชิญผีช่างนองมาเจ้าเจ้ากับนู้บัวหไฮบาลีทุ่งบัวลาช่องลูกทุ่งทีวีในช่วงเวลานี้และการจัดจิตพอๆกับโอเอต่อเลยกันเลยดาว่นี้ฟังเสียงมวลมวนมวลเอามวนมวลมวนเอามวนมวนมวนเอาว่ามวนมวล เงี้ยคนโตลงมาลงมาเป็นมันตกปลาลมในบัวพากันมันวนมันวนยังไ่ยังไยังและก็เด้วแน่วงเดือนวันมันวัวตกันบองหนา่กับวตางกันเจอกันเจอกับเธอกับเธอวนกันวันนี้กยามกยามกียามป้าใจมีนในวงไร่หลงปีก้นปีกซน่อง้าใ่กับมาเจ้าใส ขอบ,บใจทัานทีท้งน้องสุก่สุสนกันเยภาพนี้คือภาพประวัติศาสตร์ที่ทานคณะกรรมการท้งทีทั้งนง้เป็นวานอัชคาภาพเป็นทีละลกวกยนั่งสังขารประจำปี2 2 3ทีมงานช่องลุงทุนทีวีวัดซึ่เทพภาพ์าทายทอดสดขอโอกาสแข่งี่นอกในวมกัน,กนและกา็ท้งทีทั้งนอง วันดี้พดีว่านออ้องด้ยาวๆแล้กการยัเลืมขอบอกขอบใจนะพี่น้ำนมสุขสุขคนเต้นกีวเวฟบอเต้นกหน่อยเด้อเอ้าอาพออีว่าน้องวนกันหน่อยพี่น,อน้องร่วนวุงโอเค Ok Và cảm thấy cái này